โอเคก็สวัสดีครับอยู่ผม แอล มาเชลเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมา บอกว่าสิ่งที่ควร ทำและอย่าลืมกับสิ่งที่ไม่ควรทำและอย่าหาทำณตอนนี้กับสำหรับช่วงต้นเกมนะ ก็มาดูกันนะครับว่าช่วงต้นเกมมีอะไรมั่งที่ไม่ควรหาทำนะ ก็คือหนึ่งเลย นี่นะครับ กดมาที่ อัญเชิญนะครับ แล้วก็กดมาที่แรกนะครับ ตรงมุมซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไป แล้วมันก็จะมีสลายชิ้นส่วนนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างสุดห้ามนะครับ เนี่ยเพิ่มทั้งหมดเนี่ย ห้ามไปสลายไอ้พวกนี้นะครับ เนี่ย เศษจิ๊กซอว์ชิ้นส่วน N หรือ R นะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกับใน House นะครับ มีผลยังไงครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีดาวขึ้นตรงใต้นะครับ นี่นะครับ แล้วมันก็จะมีแปลนอย่างนี้นะครับ คือถ้าเราอัพดาวนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเขียนว่าเงื่อนไข ขั้นต่อไปนะครับ มีตัวละครเนี่ยสามดาวสามตัวนะ มันก็จะเพิ่มพลังเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ทุกชั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ทุกชั้นเลยนะครับ เราต้องเอาไอ้ชิ้นส่วนนั้นครับ มาอัพนะครับ ตัว N ตัว R คือแบบทุกตัวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ สิ่งที่อย่าหาทำนะครับ และสิ่งที่ไม่ควรลืมทำเลยก็คือการ นี่นะครับ วิ่งมาทางนี้นะครับ นี่ครับ กดมาที่ศูนย์กลางฝึกฝนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คือผจญไฟ นี่นะครับ ผลผจญภัยนะครับ แล้วก็รางวัลเปิดออโต้ตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับ มาเปิดเพื่อรับนี่นะครับ รับเงินนะครับ มันก็จะเยอะประมาณนี้ เนี่ยครับ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับ เปิดเพื่อรับเงินก็ประมาณนี้ สิ่งที่อย่าลืมทำและ อย่าหาทำนะครับ อย่างต่อไปก็ การใช้เพชรนะครับ การซื้อเพชรเนี่ยครับ ไม่ต้องซื้อเยอะเกินไปนะครับ หรือว่าซื้อกระป๋องม่วงเยอะเกินไป ไอ้ตังตรงนี้ก็ห้ามซื้อนะครับ ไม่สมควรนะครับ ซื้อบัตรดำกับ ตัวอาวุธดำตรงนี้นะครับ แค่นี้พอนะครับ เราก็จะเล่นได้ยาวๆกับเกมนี้แล้วครับ ไม่งั้น ไอ ดี พังได้เล่น ไอ ดี ใหม่แน่นอนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็ แนะนำให้ นี่ครับ แนะนำนะครับ การฝึกฝนนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกหมัดนะครับ นี่นะครับ กดทีละครั้งเท่านั้นนะครับ อย่าไปกดสิบครั้งนะครับ ไม่งั้นมันได้น้อยมากนะครับ แล้วก็ อย่าลืมอย่างหนึ่งเลยก็คือนี่นะครับ ดูนะครับ ดูฟรีนะครับ ตรงมุมซ้ายเห็นไหม ดูฟรีนะครับ ดูฟรีหนึ่งครั้ง คือดูแล้วก็อัพไปให้หมดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เงินกับเลเวล อี พี ทุกอย่างสำคัญมากนะครับ ช่วงต้นเกม ทำให้เราเคลียร์ด่านได้ง่ายนะครับ แล้วก็ผ่านด่านได้ง่าย อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องรีบอัพนะครับ อัพเท่าที่อัพได้ก่อนนะครับ เท่าที่พอนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มาสรุปรวบยอดของวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันดับที่ สิบสาม ของเซิร์ฟนะ ดันได้อีกนะ แต่ยังไม่ดันนะ ผ่านด่านอยู่ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ แล้วก็ ความแข็งแกร่งของฮีโร่นะครับ อยู่ที่ สามสิบเก้า นะ ตอนนี้ แล้วก็กิลอยู่อันดับที่หนึ่งนะ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาไกด์เพียงเท่านี้นะ แล้วก็จะมีการไกด์อย่างอื่นอีกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปที่ House นะครับ เข้าไปที่ House แล้วก็นี่นะครับ กดปาร์ตี้ แล้วก็กดเข้าร่วมปาร์ตี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาครับ ถ้าไม่มี ถ้ามีสีม่วงก็เข้าไปเลยนะ ผมว่าเพราะว่าตอนแรกผมก็ได้สีม่วงนะ ถ้าไม่มีก็เราก็รอเย็นก่อนก็ได้นะ แล้วก็ค่อยเข้านะ โอเคก็บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับ กับ แอล Marshall นะครับ บ๊ายบาย